สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้วันที่ 5 เมษายน 64 นะคะ เด่นของเราคือ 4 รองคือ 5 นะคะเนาะก็มาตัวเด่นตัวรองมาหมดเลยนะคะ แต่ไม่มีตัวเจาะเนาะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ วินเราก็แตก 3 ตัวนะคะเนาะแล้วก็เข้า 9339 3 ตัวก็ 237 เนาะ แต่ถ้าใครจับถูกก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าใครจับไม่ถูกก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะอ่ะมาเอาใหม่นะคะวันนี้เนาะ วันนี้วันที่ 6 นะคะ วันที่ 6 ลอง เด่นของเราคือ 7 นะคะ รองคือ 9 รองคือ 9 นะคะ 70 73 75 90 93 95 นะคะ 593 770 495 วิน 03 5 4 7 9ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอประมาณตนเนาะ พอหอมปากหอมคอนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะเนาะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนเป้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะคะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันกันนะคะ ก็วันนี้เย็นขอให้เป็นวันโชคดีนะคะ ปังๆรับเงินทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ